งานงิ้วคืนสุดท้ายครับอำเภอสมเด็จ ไหว้เจ้าพ่อหลักเมือง ครับผมพิธีของ สืบเนื่องกันต่อมานะครับผม
มาอยู่ครับ
สาธุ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  รวยๆแห้งๆรวยๆแห้งๆรวยๆแห้งๆ
แนวกันผ่าก่อนวะ
เอานะครับเด้อ บ่มันมาหอดอยู่ดอก โอ้รวยๆแห้ง รวยๆรวยๆรวยๆเบอร์ไหนเบอร์ไหน เลขหยังเลขหยังเซ็งเลขหยัง ว่าไง
ตายว่ะตายปะ
เลขอะไรเลขอะไร สามอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
นี่สามอะไรนี่
สามอะไรน้อง
30
3090
อะไรนะ
นี่นะครับเด้อนี่อันเลขงานงิ้วปีนี้ครับผม ปิดงานผมว่าอย่าง30บ่นี่
30อะไรแล้ว30
รวยๆไหมนี่สามอย่าง39หรือ30
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอะไร
ปีนี้มันคือขาดว่ะ
แสดงว่า
ใช่ไหม
ราษฎรคง ไอ้สมเด็จคงไม่ถูกแล้วงวดนี้มันขาดไป